สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อร้าน ร้านขายแนวอยู่แนวกินพี่ล่ะทางโน้นพระลานชัยนี่ตรงข้ามสิริรีสอร์ทนี่ บ้าน พ่อใหญ่ผู้ซอยนี่ล่ะ ผู้ซอยผู้ซอยนี่ล่ะ เปิดแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ วันนี้มีข้าวสวยร้อนๆสิบบาท กล้วยบวชชี ผัดปลาดุก ปลาดุกทอดผัดปลาดุก ใส่มะเขือ ผัดกระเพรา แซ่บๆ แล้วก็ไข่พะโล้จ้า ไข่พะโล้ แล้วก็ทางนี้ อ่อมเนื้อใส่บวบ แล้วก็ป่นเด้อพี่น้องป่นป่นปลาใส่แมงดา ต้มจืด แล้วก็หมก หมกปลาค่ะสิบบาทพี่น้อง มาเบิ่งเด้อขึ้นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อจ้า ยี่สิบยี่สิบข้าวสิบบาท ขนมหวานสิบบาทจ้า